มา ตัดออกแล้วค่ะ ยอด เหี่ยว มีปัญหาละ ตัด ทิ้งไปเลยยอด น่าจะมีหนอน
นี่กัดนี่ กัดไปเยอะ นี่กัดที่ปลายเลย
นี่ค่ะ เจาะ
นี่หลายต้นอยู่
เจาะรูไปเลย ทำให้ยอดเหี่ยว นี่ค่ะ สาเหตุ น่าจะมีหนอนเจาะ นี่ค่ะ ยอดเหี่ยว ดีที่ยังไม่ลงมาข้างล่างนะคะ ลำต้นก็ยังตันอยู่ค่ะ แสดงว่า แค่ช่วงตรงนี้ นะคะ ดีที่เรามาเห็นก่อน นี่ค่ะ ลองหักดู เป็นรูเข้าไปเลยค่ะ เป็นโพรง เป็นรูดำๆเข้าไปเลยค่ะ แสดงว่าหนอนก็เจาะเข้าไปกินละ นี่ค่ะ ถ้าเราไม่รีบตัดออก ก็คงเจาะลงไปเรื่อยๆนะคะ ลงมา ข้างล่างเรื่อยๆ อันนี้คือที่เราตัดออกก็ยังมาไม่ถึงนะคะ เนี่ยต้องรีบตัดออกก่อน ดีว่ามาเจอก่อนนะคะ เนี่ย ยอดแห้งใบแห้งไปหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งนี้ กิ่งนี้เป็นยังไง นะคะ กินจนลอกไปหมดเลย ต้องรีบตัดออกก่อนที่เขาจะ กินลงมาข้างล่าง เจาะเข้าไป กินน้ำเลี้ยงข้างในลำต้น เสียดายมากเลย นี่ค่ะ สิ้นเดือนนี้ก็ครบ2 ปีค่ะ ต้องตัดยอดทิ้งแล้ว ไม่งั้นก็จะ ถูกทำลายลงมาเรื่อยๆ ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ แต่ละสัปดาห์ที่มาก็ต้องคอยดูแล ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขาบ้าง ต้นนี้ก็สมบูรณ์มากเหมือนกันค่ะ ต้นนี้ยังงามอยู่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ